มาตอบเม้นนี้กันครับ ผมใช้ไข่แดงมาตลอดครับ รอดร้อยบวกทุกบ่อครับปลาแข็งแรงครับเพราะผมต้องถ่ายน้ำปลาทุกอาทิตย์อายุครบหนึ่งเดือนผมค่อยให้ไรแดงอย่าเพิ่งไปแย้งว่าไข่ไม่ดีครับส่วนมากให้อาหารเหลือ มัน น้ำมันก็ต้องเน่าอยู่แล้วแค่คนเพาะส่วนมากไม่ค่อยให้เองตะหากรอดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับของผมมาครับมาตอบเม้นนี้แล้วมาวิเคราะห์เม้นนี้กันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ประโยคแรกที่พี่ขึ้นมานะครับผมใช้ไข่แดงมาตลอดครับรอดร้อยบวกทุกบ่อครับโอ้โหพอฟังประโยคแรกนะครับเป็นการขายตัวเองว่าตัวเองใช้ไข่แดงอนุบาลลูกปลารอดร้อยบวกทุกบ่อโอ้โหฝีมือมากเลยครับนะ ซึ่งพี่เซนเอกนะครับ ไม่สามารถใช้ไข่แดงนะอนุบาลลูกปลาให้รอดร้อยบวกได้ทุกบ่อนะทำไม่ได้นะและอาจารย์พี่เซนเอกหลายๆคนก็ทำไม่ได้นะครับอ่ะ ประโยคที่สองนะครับปลาแข็งแรงด้วยครับ ปลาแข็งแรงด้วยครับอันนี้เชื่อครับปลาแข็งแรงเพราะว่าไข่แดงมีโปรตีนที่ดีนะครับมีโปรตีนที่ดีมากนะครับทำให้ปลาแข็งแรงอันนี้เชื่อถ้าพี่สามารถอนุบาลลูกปลาด้วยไข่แดงให้รอดร้อยบวก ได้ทุกบ่อนะอ่าแล้วก็ปลาแข็งแรงด้วยอันนี้เชื่อครับเป็นโอ้โหอะไรที่ยอดเยี่ยมมากนะครับอ่าแล้วก็ต่อนะครับเพราะผมต้องถ่ายน้ำทุกอาทิตย์อายุครบหนึ่งเพราะผมต้องถ่ายน้ำทุกอาทิตย์อายุครบหนึ่งเดือนผมก็ให้ไรแดงเฮ้ยมาอ้อตรงนี้มาอ้อตรงนี้ อ่าพี่อนุบาลลูกปลาตั้งแต่อ่าให้เขาสามวันแรกใช่ไหมสามวันแรกไปจนถึงหนึ่งเดือนแล้วค่อยให้ไรแดงถูกไหมครับระหว่างเนี้ยหนึ่งเดือนแรกพี่ถ่ายน้ำทุกอาทิตย์ หนึ่งเดือนนะครับตั้งแต่ลูกปลาอายุสามวันไปจนถึงหนึ่งเดือนนะพี่ให้อนุบาลไข่แดง แล้วพี่ถ่ายน้ำทุกอาทิตย์ทำให้น้ำมันไม่เน่าถูกต้องไหมครับ ต้องบอกว่าวิธีนี้ไม่มีใครทำนะลูกปลา หนึ่งเดือนยังไม่ถึงหนึ่งเดือนไม่มีใครถ่ายน้ำกันครับลูกปลาเนี่ยแค่น้ำสวิงนะอากาศอุณหภูมิเปลี่ยนปกติปลาร่วงหมดครับอันนี้นะครับบ่งบอกว่า ถ้าคนเลี้ยงจริงๆนะมีประสบการณ์การเลี้ยงปลาจริงจะมารู้จุดนี้เลยครับว่าปลาหนึ่งเดือนไม่ควรถ่ายน้ำนะครับการถ่ายน้ำลูกปลาหนึ่งเดือนพี่จะถ่ายยังไงครับถูกต้องไหมอ่ายกตัวอย่างก่อนนะ การถ่ายน้ำลูกปลาเนี่ยพี่เซนเอกไม่ทำและฟาร์มอาจารย์ของพี่เซนเอกหลายๆฟาร์มไม่ทำกันนะครับ ยกตัวอย่างก็ได้อย่างสมมติพี่เพาะในรังโฟมนะครับการเพาะในรังโฟมเนี่ยเราจะใช้ปริมาณในรังโฟมที่น้อยน้ำน้อยนะครับเห็นป่ะพอเราเพาะเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราเอาตัวเมียออกเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ไข่ได้ลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเอาตัวเมียออกเรียบร้อยนะครับ เราจะอาศัยค่อยๆเพิ่มน้ำขึ้นไปทำแบบเป็นการลักน้ำนะเอาขวดหรือเอาแกลลอนก็ได้นะครับตั้งไว้อยู่ที่ที่สูงเอาสายออกซิเจนนะครับดูดลงมาค่อยๆเติมน้ำหรืออาจจะปล่อยหยดติ้ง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 แบบนี้ก็ได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องถ่ายน้ำนะครับเพราะการถ่ายน้ำทำให้ลูกปลาร่วงตุยหมดอากาศสวิงนิดเดียวนะลูกปลามันตัวเล็กมากนะครับแล้วพี่เล่นถ่ายนะครับในหนึ่งเดือนในพี่ถ่ายสี่ครั้งโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ แต่ก็จากการวิเคราะห์แล้วพี่ไม่เคยเลี้ยงปลานะครับเพราะถ้าคนเลี้ยงปลาจริงๆนะจะมีประสบการณ์ที่ค่อนข้างแน่นจะไม่พูดว่าถ่ายน้ำปลาแน่นอนนะแล้วก็อีกข้อหนึ่งพี่บอกว่าให้ไข่แดงตั้งแต่อายุ แรกเกิดนะครับจนถึงหนึ่งเดือน แล้วหลังจากหนึ่งเดือนถึงไปให้ไรแดงซึ่งมันผิดมันกลับตาลปัตรกันไปหมดเลยนะครับถ้าพี่มีไรแดงอยู่แล้วนะครับพี่จะมาให้ไข่แดงทำไมถูกต้องไหมครับทั้งที่รู้ว่าให้ไข่แดงแล้วน้ำเสียไม่จำเป็นเลยนะครับเราอนุบาลลูกปลาเนี่ยอาหารอันดับหนึ่งเลยนะอันดับหนึ่งเลยคือไรแดงถ้าเรามีเราควรจะให้นะครับตั้งแต่ปลาแรกเกิดสามวันนะครับสามวันไปแล้วพอปลาเกิดมาได้สามวันนะสามวันแรกเขามีถุงไข่ใต้ท้องวันที่สามนะครับเราเริ่มให้ไรแดงได้เลยนะครับการให้ไรแดงเนี่ยไม่ต้องกลัวให้ไปได้เลยครับถึงแม้ว่าลูกปลาเนี่ยจะไม่สามารถกินพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไรแดงได้นะครับแต่เขาก็ยังจะสามารถกินลูกไรแดงได้นะครับเพราะเวลาเราตักไปหนึ่งตักเนี่ยอย่าลืมว่ามันมีทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไรแดงนะครับติดไปด้วยนะแล้วไม่พอพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไรแดงเนี่ยมันสามารถไปแตกตัวในบ่อได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเราให้ไรแดงดีที่สุดครับพี่จะมาให้ไข่แดงทำไมอันนี้คือสองเรื่องแล้วนะครับบ่งบอกว่าหนึ่งการถ่ายน้ำนะที่มันผิดตับ ผิดผิดไปผิดแผกไปจากคนเลี้ยงปลาจริงๆและสองพี่ให้ไข่แดงตั้งแต่หนึ่งเดือนตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหนึ่งเดือนแล้วค่อยไปให้ไรแดงซึ่งพวกผมที่เพาะปลากันเป็นอาชีพเนี่ยผมให้ไรแดงตั้งแต่อายุสามวันแรกและให้ยาวไปเลยครับเราไม่จำเป็นต้องให้ไข่แดงถ้าเรามีอาหารเพียงพอนะหรือแม้เราจะไม่มีอาหารเพียงพอนะครับอย่างฟาร์มอย่างพวกผมก็มีอาหารสำรองนะครับมีอาหารสำรองนี่ไข่อาทิเมีย นี่ที่เซียนเอกมีติดไว้ตลอดนะครับเวลาไม่มีไรแดงก็จะใช้ตัวนี้เลยไข่อาทิเมียเอามาเป่าออกให้เป็นตัวไม่จำเป็นต้องใช้ไข่แดงให้น้ำเน่าเพื่อที่จะต้องมาถ่ายน้ำทุกอาทิตย์นะครับไม่จำเป็นเลยเห็นไหมครับพอมีเรามีอาหารสำรองนะครับไอตัวไข่อาทิเมียตัวนี้ก็จบเลยนะครับ มาเดี๋ยวต่อไปนะครับ นะอันนี้ผิดแผกไปสองข้อแล้วนะ อย่าเพิ่งไปแย้งว่าไข่ไม่ดีครับส่วนมากให้อาหารเหลือ อันนี้เรื่องจริงนะครับไข่แดงมันดีไข่อันนี้เชื่อตามนะครับไข่แดงมันดีจริงโปรตีนสูงจริงนะให้เยอะ ใครที่ให้เยอะนะครับ น้ำมันเน่าเสียจริงแต่พวกผมไม่ให้กันนะครับไม่ให้กันถูกต้องเลยนะครับนะ น้ำมันต้องเน่าถูกต้องเลยครับเพราะคนส่วนมากไม่ค่อยใส่เองต่างหากอันนี้ถูกต้องเพราะพวกผมไม่ให้กันเลยนะครับไม่ใส่ไม่ให้กันเลยเราจะไปทำให้มันยุ่งยากจะต้องมาเปลี่ยนน้ำทุกอาทิตย์ทำไมล่ะครับถูกปะ ระดับฟาร์มใหญ่ๆนะครับระดับฟาร์มใหญ่ๆเนี่ยต้องบอกว่า พวกผมเนี่ย ให้ไรแดงอนุบาลลูกปลาถ้าเราไม่มีไรแดงเราไม่ทำปลากันครับนะเพราะเราจะต้องมาให้นั่งต้มไข่แดงเอาไข่แดงเนี่ยมาให้ลูกปลาแล้วเราจะต้องมาถ่ายน้ำทุกอาทิตย์อย่างที่พี่บอกมันไม่ใช่มัน ไม่เราไม่ต้องทำให้มันยุ่งยากขนาดนั้นนะครับเราเอาไรแดงเนี่ยไปอนุบาลเลยจบนะครับอ่า เพราะฉะนั้น จากที่ฟังมานะครับจากที่อ่านมานะแล้วพี่สรุปบทสุดท้ายขายตัวเองว่ารอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับของผมเป็นไปได้หรอครับรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องกราบขออภัยนะเราไม่เคยรู้จักกันเราไม่เคยทะเลาะมาก่อนแต่เราเอาความจริงมาพูดกันนะครับรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขนาดใช้ไรแดงขุนใช้ไรแดงอนุบาลลูกปลานะครับลูกปลาคลอดมาสมมตินะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยตัวตีกลมๆก็ได้สองร้อยตัวได้เข้าใจง่ายสามร้อยตัวสองร้อยตัวเอาเอากลมๆสองร้อยตัวพออย่างน้อยๆนะครับมันก็โอ้โหสองร้อยตัวเนี่ยรอดสัก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หรูแล้วมันไม่มีทางที่จะเกิดมาสองร้อยตัวแล้วมันจะไม่ร่วงเลยสักตัวหนึ่งรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นเป็นมันเป็นไปไม่ได้เลยถูกต้องไหมครับนะอันนี้ก็ต้องบอกกันนะครับที่พี่เซนเอกต้องพูดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ พี่เซนเอกกูว่าน้องๆนะครับที่ เพิ่งจะเริ่มเลี้ยงปลาแล้วอาจจะเป็นน้องๆเด็กน้อยๆนะครับที่ วุฒิภาวะยังต่ำอยู่นะครับพอมาอ่านเฮ้ยมีพี่คนนี้ ทำได้เฮ้ยงั้นเราก็ทำตามเราใช้ไข่แดงนี่เราใช้ไข่แดงเหมือนพี่คนนี้เลยแล้วเราก็ถ่ายน้ำทุกอาทิตย์แล้วแล้วแล้วหนึ่งเดือนไปแล้วเราค่อยให้ไรแดง ปลาเราก็รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบพี่คนนี้ซึ่งน้องๆต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับถ้าอยากทำปลาให้รอดนะครับ ให้ไปดูฟาร์มใหญ่ๆเข้าไปศึกษาฟาร์มใหญ่ๆพี่เซนเอกนะยกตัวอย่างของพี่เซนเอกเนี่ย สมัยที่ทำปลาไม่เป็นเลยนะครับขอนะครับเข้าไป คือเขาไม่สอนให้นะครับต้องขอเข้าไปล้างถังล้างอะไรแล้วครูพักลักจำมาเวลาเขานู่นนี่นั่นเขาก็จะบอกทีละอย่างทีละอย่างเวลาเพาะปลาต้องแบบนี้แบบนี้ ซึ่งเขาไม่ได้มาสอนเรานะเราต้องไปนั่งล้างถังให้เขานะครับล้างถังเพื่อแลกวิชานะไปคอยให้อาหารปลาช่วยเขาเพื่อแลกวิชานะครับกว่าจะได้วิชามานะ แต่การคอมเมนต์แบบนี้ทำให้น้องๆหลงทางนะพี่เซนเอกก็เลยมองว่าปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆปล่อยผ่านหลายข้อความมากหลายคอมเมนต์มากนะครับแต่พอมาเจอแบบเนี้ยไม่สามารถปล่อยผ่านได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่า คือกลัวน้องๆจะเอาไปทำตามนะครับน้องๆลองคิดดูนะครับถ้าน้องๆเอาไปทำตามพี่คนนี้แล้วมันไม่เกิดผลลัพธ์ตามที่น้องๆต้องการเช่นเนี่ยเอาไปใส่เอาไข่แดงไปใส่ตั้งแต่อายุปลานะครับอนุบาลนะสามวันไปแล้วใส่จนถึงครบหนึ่งเดือนนะระหว่างนี้ต้องถ่ายน้ำทุกอาทิตย์ปลารอดไหมครับนะปลารอดไหมไม่รอดแล้วหลังจากหนึ่งเดือนถึงค่อยให้ไรแดงทำไมเรามีไรแดงแล้วเราไม่ให้ก่อนเพื่อเราจะไม่ต้องถ่ายน้ำถูกต้องไหมครับน้องๆเพื่อนๆเห็นไหมอันนี้คือมันกลับตาลปัตรกันไปหมดนะครับพี่เซนเอกมองว่าน้องๆนะถ้าทำตามพอไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการนะครับน้องๆจะเสียเวลาอะไรบ้างครับเสียเวลาในการนะครับหนึ่งหนึ่งก่อนเลยนะเสียค่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อนนะพ่อพันธุ์จริงๆมันไม่เสียหรอกแต่ซื้อมาเนี่ยมันเสียเวลาแล้วเราต้องขุนไข่นะครับขุนไข่กว่าจะขุนไข่ได้เปี้ยๆนะแล้วเอาลงรัดนะบางทีมีความเสี่ยงอะไรบ้างครับมีความเสี่ยงอะไรหลายอย่างเลยนะกว่าจะเอ้ยมันจะรัดกันไหมนะมันจะ กินลูกไหมมันจะอะไรไหมหลายอย่างกว่าจะได้พอเราทำตามคนที่คอมเมนต์แบบเหมือนมีความรู้แต่ไม่มีความรู้แบบนี้ซึ่งพี่ไม่ได้ว่าเขานะแต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆเราเพราะพี่ไม่รู้จักเขานะไม่ได้ทะเลาะอะไรกันมาก่อนแต่ต้องคอมเมนต์บอกตามความจริงเราพูดตามความจริงกันนะครับ พอเราเสียเวลาอย่างนั้นนะครับก็จะเอ้ยทำไมผมมันพอเราหลงทางทำผิดแผกแหวกแนวไปจากที่เขาเคยทำทำกันมาระบบฟาร์มนี่เขาทำกันมานะ พอมาทำแบบนี้ปุ๊บ มันเกิดผลลัพธ์ที่ไม่ดีนะครับเราก็เสียทั้งเสียใจเสียเวลาถูกต้องไหมครับต้องบอกว่าคนที่พิมพ์แบบนี้มีจุดประสงค์อะไรนะครับ เพราะว่าพี่ดูแล้วถ้าคนที่เลี้ยงจริงๆนะเขาจะมีประสบการณ์ในการเลี้ยงนะครับแล้วจะไม่คอมเมนต์แบบนี้หรอกนะอันนี้คือเลี้ยงที่ผิดแผกแหวกแนวมากมีจุดประสงค์อะไรหนึ่งนะครับหนึ่งนะคอมเมนต์หลอกนะให้น้องๆทุกคนทำตามแล้วไม่เกิดผลลัพธ์ที่ดีนะครับ อ่าและสองนะครับพี่เซนเอกก็เคยเจอนะคนมา ทักหลังบ้านมาเฮ้ยพี่เซนเอกจะไปบอกน้องๆเขาทำไมเดี๋ยวน้องๆก็ทำปลาสวยแล้วพวกผมก็ขายกันไม่ได้ดิอันนี้ พี่ไม่สนใจนะเพราะว่าพี่มองว่าพี่แบ่งปันความรู้ให้น้องๆทุกคำที่พี่พูดออกไปเนี่ยเป็นความรู้ให้แบ่งปันให้เพื่อนน้องๆได้เพาะปลากันเพราะพี่เห็นใจเพื่อนน้องๆครับบางคนนะเอ่อเรียกว่ามีทุนทรัพย์ได้แค่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาอย่างละตัว นะแค่นั้นนะครับการที่เราจะอยากได้ปลาเพิ่มเราไม่สามารถไป ไม่มีทุนทรัพย์ไปเอามาเพิ่มได้แล้วเราก็ต้องเอามาเพาะถูกต้องไหมครับเอาตัวผู้ตัวเมียมาเพาะเพื่อที่จะให้ได้ลูกเราจะได้มีปลาเยอะขึ้นถูกต้องไหมครับนี่นี่คือจุดประสงค์เราอยากพอเรามีปลาเยอะขึ้นเราจะทำอะไรทำอาชีพต่อไปมันก็ทำได้ถูกต้องไหมครับแต่ถ้ามาเจอแบบเนี้ยพี่เสนกว่าหลงทางเพราะฉะนั้นน้องๆนะครับควรใช้วิจารณญาณนะครับในการอ่านและการวิเคราะห์ นะแล้วก็ดูว่ามันเป็นจริงไหมนะครับลองศึกษาหลายๆแหล่งก็ได้ไม่จำเป็นต้องเอาความรู้พี่เซนเอกไปทำนะไปเอาจากหลายๆแหล่งพี่เซนเอกก็เป็นแบบนี้นะพี่เซนเอกก็ไปเอาความรู้จากหลายๆแหล่งพี่เซนเอกจะทำตัวแบบไม่เป็นน้ำเต็มแก้วนะครับอย่างสมมติพี่เซนเอกไปฟาร์มนี้พี่เซนเอกจะแสดงเป็นผู้ไม่รู้นะครับเพื่อไปขอความรู้นะครับถ้าเราเป็นผู้รู้อยู่แล้วเราไปฟาร์มนี้เฮ้ยมันต้องแบบนี้แบบนี้เราจะไม่ได้ความรู้ของฟาร์มนั้นๆมาเลยนะครับนะเวลาที่พี่เซนเอกไปเยือนฟาร์มของใครเนี่ยพี่เซนเอกจะให้เขาเป็นอาจารย์ทั้งหมดนะแล้วก็ถามเฮ้ยพี่อาจารย์ครับทำแบบนี้ต้องแบบนี้ยังไงนะทั้งที่เราอยู่แล้วแต่เราจะได้วิชาใหม่ๆมาเสริมนะครับทำให้เราเอามาประยุกต์รวมกันนะมันจะเป็นเขาเรียกว่าความรู้ทั้งหมดเอามาประยุกต์รวมกันเราก็จะได้ ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นสรุปคอมเมนต์นี้เลยนะครับไข่แดงนะถ้าเรามีไรแดงเราไม่จำเป็นต้องให้ไข่แดงตั้งแต่ต้นเลยซึ่งไข่แดงเนี่ยพี่เซนเอกก็ไม่เคยให้ไม่เคยอนุบาลเลยนะพี่เซนเอกก็จะให้ไรแดงตั้งแต่สามวันแรกมีวิธีการให้ต่างๆที่อธิบายไปแล้วนะครับอ่าหรือแม้แต่เราจะแยก ลูกไรแดงนะจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไรแดงก็มีตะแกรงกระชอนนะครับกองนะเอาแต่ลูกไรแดงให้ก็ยังได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นไข่แดงไม่จำเป็นต้องให้และก็ไม่จำเป็นต้องไปถ่ายน้ำปลานะอย่าไปยุ่งกับมันนะครับลูกปลาแรกเกิดนะมาหนึ่งเดือนน่ะคุณถ่ายน้ำปลาคอมเมนต์บอกถ่ายน้ำปลาทุกอาทิตย์ อันนี้อย่าไปยุ่งกับมันนะ น้ำสวิงนะครับ น้ำสวิงอากาศอุณหภูมิในน้ำสวิงนิดเดียวลูกปลามันตัวเล็กมากร่วงหมดนะครับอ่าเราจะอาศัยในการเอ่อค่อยๆเติมน้ำเพิ่ม เติมน้ำเพิ่มไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเพาะเนี่ยเราใส่น้ำสมมติในในรังโฟมนะครับ ในรังโฟมเอ่อไม่มีให้ดูสมมติรังโฟมประมาณนี้เราใส่น้ำเลี้ยงไปประมาณนี้ พอเพาะปลาเราจะเสร็จแล้วเราจะค่อยๆเติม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 เดี๋ยวมันจะเยอะไปเองนะครับอ่าพออายุครบอายุได้เลยเดือนหนึ่งไปแล้วเราค่อยมาถ่ายน้ำนะครับ อย่างนี้ปลาจะไม่ร่วงแต่ถ้าไม่ถ่ายก่อนเลยนะ อาทิตย์ถ่ายอาทิตย์ถ่ายเหมือนเหมือนเลี้ยงปลาในโหลได้เหลี่ยมแบบนี้เลยอ่ะเนี่ยแบบนี้เลยอ่ะมันไม่ใช่นะ อันนี้มันเป็นบ่อเพาะต้องเข้าใจกันก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสรุปบทสุดท้ายเขาบอกเขารอดร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่เซียนเอกเพาะปลาตามแบบตามวิธียังไม่รอดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะฉะนั้นนะครับ น้องๆเวลาเจอเม้นต์พวกนี้ใช้วิจารณญาณกันนะครับ และถ้าเพื่อนๆน้องๆชอบคลิปที่มีสาระความรู้แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพี่เซียนเอกไว้ด้วยนะครับ